มันจะต้องมีความมั่นใจในตัวเองตัวมันจะมีพลังแม่นบ่
ก็ต้องมั่นใจใช่ค่ะ
คนสิบ่ย่องเจ้าของสิไปย่องหมาตัวใดแม่นบ่มูเจ้าว่า
แมนจ้า
มักไผมักมั่นคนเฮามันงามไผงามมั่นอย่าไปตีกัน
จ้า
อ้วนก็ยากจอยก็ยากอย่าไปหายากนำคนอื่น
เอา
อีหลี
ดี
ก่อนอื่นเขาต้องหาความมั่นใจหาแรงบันดาลใจกับเจ้าของซะก่อน
ค่ะ แมน
มักไผมักมั่นกันคนเฮามักแนวเดียวกันมันก็ได้ผัวได้เมียผู้เดียวกันทนตัวแมนบอ คันมักคือกันกับข่อยเจ้าก็ได้เป็นผัวแอนอรดีคือ
เจ้าเว้าเรื่องเพลงมานี่
จักแล้ว
อ๋อ บอกเว้าไปเว้าไปเริ่มสิบ่แม่นเนี่ย ดีใจดีใจค่ะ
ครับ แล้วก็เมื่อนี้มาเป็นเทือที่สอง
ค่ะ
นะฮะตั้งแต่ มี AB แอนอรดีแล้วก็บอยสิริชัยนะครับกับคอนเสิร์ตปิดฤดูกาลถือว่าเป็นมือที่ฮอดเส้นชัย
ใช่ ค่ะ
200ก็คิวงานการแสดงของระเบียบวาทศิลป์น้องๆทุกๆคนทุกๆแผนกเมื่อนี้เฉลิมฉลองกัน
ค่ะ
บ่เอิญว่าเป็นมือปิดสายก็ได้เป็นมือฉลองความสำเร็จนะฮะมื่อนี้มารวมแสดงความยินดีซึ่งระเบียบวาทศิลป์แน่นอนที่สุดกันคนที่ติดตามหมอลำใจเกินร้อยก็คงสิว่าเป็นจุดกำเนิดหากบ่มีระเบียบวาทศิลป์กับบ่มีบอยสิริชัยแล้วก็บ่มีหมอลำใจเกินร้อย
ค่ะ แมนค่ะ
นะครับจังใดก็ฝากพี่น้องไว้น้ำแน่เป็นลูกไส้คนแรกที่เปิดบันทึกหรือว่าเปิดประวัติศาสตร์หนา
ลูกไส้ไงบ่เนี่ย
ลูกไส้ไงไปเฮ็ดวงเป็นของตัวเองเป็นวงแรก
อย่าว่า
หัวลานลืนคู่ก่อนหมู
ตี้ โอ้
ครับ
ลองเบิ่งก่อน
ลองเบิ่งก่อนหมูแล้วก็วันนี้นะฮะดีใจที่ได้มีโอกาสนะครับได้เห็นน้องๆนะครับในเครือข่ายหรือว่าเป็นสายเลือดร่วมกันนะครับจากบ้านระเบียบวาทศิลป์แต่แขนงออกไปหลายๆวงมือนี้ได้มาตุ่มมาโฮมกันโดยเฉพาะพี่น้อง
ค่ะ ค่ะ
FC แฟนคลับแฟนเพลงแฟนหมอลำ
ค่ะ
ดีใจที่ได้มีโอกาสมามือนี้ครับ
ถือว่าเป็นเส้นทางของชีวิตของการเติบโตของ เส้นทาง
หลายๆวง
สายงานใช่ด้วยค่ะ
แม่นครับ
ถ้าเกิดสมมติว่าบ่ได้รับโอกาส ดีๆกับคงสี บ่มีโอกาสได้ เติบโตเด้
ทั่วประเทศเพิ่นบอกว่า
ค่ะ
ระเบียบวาทศิลป์นี่คือมหาวิทยาลัย
แมนบอค่ะ
นะคันเรียนจบแล้วจะต้องไปมีหลักสูตรของตัวเอง
ค่ะ
นะมีโรงเรียนของตัวเองอีกหนึ่งผลงานเพลงซาครับมื้อนี้มีศิลปินมีนางเอกหน่อยใจเกินร้อยมาพร้อมเด้อปรบมือต้อนรับน้องเพชรน้องพลอยแน่
ค่ะ
หากหลายในมื้อนี้ครับซ่องไลเดอร์ จาก
ทางช่อง Workpoint 23ค่ะ
ผลงานเพลงดีๆอันนี้เป็นสายเลือดระเบียบวาทศิลป์นะน้องเวนิสนางเอกหน่อยว่าที่นางเอกคนต่อไป
โอ้
สิได้เป็นนางเอกหรือนางโทเนาะเราไม่เห็นนาง
ซ้ำกันได้นี่กับน้องเพชรน้องพลอย
เป็นเพื่อนกันได้เลย
ห่างกันอยู่เดือนเดียว
<laughs> เฮ็ดนาจืดจุโลอยู่
เอา
หนูชื่ออะไรจ๊ะ ไม่เห็นโซโลอยู่เนาะบ้านนี่เอาเดี๋ยวถามบางทางพุ่นก็ได้
หนูชื่อน้อง
นิดสิริ มึงไอทิศไอทิศ
หนูชื่อน้องอะไรคะ ที่แรกเก็บมันสิบ่ได้มาแล้วคือจังสิอยากนอนนี่ล่ะจ้า
ญาติมบาผ้าเด็กน้อยมาแน่วสัน นะฮะก็เลยอยากได้มาเดินกมูเนาะนะครับเดี๋ยวช่วงนี้นะครับร่วมนะฮะสายเลือดระเบียบวาทะศิลป์นะฮะหูสึกว่าปีนี้หลายวงก็เก่าแล้วเห็นมีข่าวน้องๆออกไปตั้งวงของตัวเองอีกเมื่อนี้เดี๋ยวมาตุ่มมาโฮมกันนะครับ
มาลูกออกมามามากุ๊ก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 
เดี๋ยว พ่อลูกดก
พ่ออันนี้ก็ลูกใครทีนี้
ลูกคือกันนั่นกับลูกเด้
โอ้ยเนาะ น่าฮักอ้าย
ว่าสิเล่นแล้วพอเล่นแล้วบ่เล่นดอก
เอาลูกลงมาข้างล่างมาลงมาข้างล่างเอาบ่เนี่ยโซกันเอาลูกบ่เนี่ยเพราะ ก็สิ่งที่มากมันนี่ก็คือเอาความรู้สึกพ่อก่อน
ครับ
ก็เป็นความรู้สึกที่ว่า ดีใจภาคภูมิใจนะครับที่สามารถร่วมโตลูกๆได้แต่ว่ามีอีหนึ่งบ่กล้าขึ้นห้านน้ำโม
ผู้ใดพ่อ
น้ำหนักมันเกิน
นั่งเอกบ่พ่อ
อีซีปากหมา
เอา
มาอยู่แต่ว่าไปล้มต่มอยู่ทางไหนโว้
บอดซีนะบอกครับ
แมน ครับมื้อนี้ก็ด้วยความภาคภูมิใจนะครับเพราะว่าปกติแล้วมื้อนี้ กำหนดการอันก้อนก็สิเป็นใจเกินร้อยปิดวงชนกันกับพ่อ บังเอิญลูกก็เลยเคลียร์กับเจ้าภาพได้ก็เลยขอปิดก้อนพ่อเพื่อสิบ่ได้ชนกันนะครับผมแล้วก็ลูกแม่นก็ปิดไปก้อนแล้วลูกนกก็ปิดไปก้อนแล้ว ลูกบูดก็ปิดไปก้อนแล้วสกิดใจก็บ่ทันได้ปิดเพราะว่าบ่ทันได้เปิด
ก็ขอฝากนะครับ ปีแรกอันนี้ปีแรก หมอลำเสียงสะกิดตับ
สกิดใจ
โอ้ยตอบให้แน่เสื้อซื้อหลายเว้ย
คือเก่าอยู่นะพ่อ
ให้หาประสบการณ์ปีหนึ่งอ้าวมานี่ครับพร้อมแล้วทุกสิ่งทุกอย่างบ่แม่นเสียได้ง่ายได้พี่น้องเฮ็ดหมอลำวงใหญ่ๆยังเสียหนึ่งมันมีหลายสิ่งหลายอย่างบารมี ความสามารถมีคน support หลายสิ่งหลายอย่างพี่น้องทั้งเป็นวงใด นะครับโดยเฉพาะลูกๆของระเบียบวาทะศิลป์นะครับประสบการณ์หลายอันนี้ก็ประสบการณ์หลายอันนี้ก็ประสบการณ์หลายมีอันนี้นั่นแหละฝากนั่นนะพี่น้อง
ครับผมและสิ่งที่ภาคภูมิใจและดีใจวันนี้ก็คือลูกไผ่บ่รับงานเพราะว่าปกติแล้วคนกสิ วันที่คิวว่างนี่คือเจ้าภาพเขาโลดพ่อหูจักว่าใจเกินร้อยเลื่อนมือปิดว่าโอ้ยพอดีใจพ่อเฝ้าโทรหาลูกไผ่ว่า บอกผู้จัดการเด้อห้ามรับงานโดยเด็ดขาดสนอก คนก็เลยบ่ได้รับงานแต่มันคือนี่อยู่เมืองเลยก็เลยถือว่ามื้อนี้ได้โฮมลูกโฮมเต้าแต่ละลูกหลานไปแท้หลานก็ลงไปแล้วอันนี้ก็หลาน อันนั้นก็หลานเอาไปมาเจ้าของก็ปีนาจะไม่ได้เป็นทวดที่
พ่อ
อัน พากันล็อกคิวแอนกะล็อกคิวไอ้บอยกะล็อก
ครับ
อ่า
นกกะล็อกปกติมื้อนี้อันผับในอุดรเขาจ้างไป
น่าเห็นบ่
แมนครับ
ปกติมื้อนี้ลูกๆแต่ละคนน่ะสูญเสียรายได้เพราะตามกว่าคนละเกือบแสน
แมนครับ
โอ้บ่แมนแอนนี่200,000
ครับ
บอยนี่เกือบแสนนกก็เกือบแสนอันนี้ก็เกือบ เอายักหัวไงล่ะ อันนี้ก็เกือบ
ครับ
เพราะว่าทุกคน
แมนมันนี่กูว่ามึงมายืนอยู่ข้างกูซ้ำ
ครับ
นั่นล่ะทุกคนก็เสียรายได้เพื่อพอมื้อนี้เฮากับมาด้วยใจนะครับเพราะว่าเป็นมือพิรุณการปกติกับผู้ละแสนละหยังบุนี้ค่าตั๋วแม่นบ่ครับมื้อนี้ได้ยินว่าพอที่ส่งค่ารถผู้ละ70,000เลยพากันมา
ครับ
ใช่โย่แล้วนะพ่อ พ่อที่เก็บบัตรออกผู้ใดออกไปผู้ใดต้องจ่ายตังค์เด้อครับเด้อ
ป้าคือว่าอะไรเจ็ดมันพ่อตั้งใจเลย
ตั้งใจว่าจะไดครับตั้งใจว่าสิให้บ่ครับ
ตั้งใจว่าจักคน 8 คน อันถามปรึกษากับทีมงานอยู่ขัน25 บาทจะคุ้มเขาบ่ เขาว่าให้40 บาทซะเขาว่า
พอเงี้ยเปียแล้วก็ขี่ที่ตั้งแต่เฮา
ตอนสมัยอยู่ระเบียบวาทศิลป์เนื้อพี่น้องอันนี้มันเป็นเรื่องภายในวงนะพวกเขาสิหูกันดี
เนี่ย
ภายในครอบครัว
ติ๋มเกียเปียเข้ม
เออ เอาไหมไปบ้างได้ก่อน
ยังก็ไม่กันนะไอ้
ติ๋มเกียเปียเข้ม
เอ้าแม่ก็ว่าติ๋มเกียร์
เอาแม่ติ๋มเด้
ไม่ยติ๋มกัน
ถามแน่
ครับ
มาอยู่ระเบียบจักปีนก
5 ปี
ได้กินลาบหมูจักเทียบ่
จะโกว่า เดี๋ยวว่าแม่น อันคอยซ้ำใจเทียนึงมีมือหนึ่งขอยหิวเขาแห้งแห้งเราปกติก็จะไปกินอยู่บ้านทุ่ม
เออ
มื้อนั้นตั้งใจสิกินอยู่ครัวนะครับย่างเข้าไปก็เลยถามว่าแม่มื้อนี้ได้ยังกินว่าสั่นลาบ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 ว่าสั่นผมก็ขึ้นว่า
ลาบหมูติ
ลาบโครงไก่
เอาลาบก็อยู่
เอาโค้งไก่มันก็ลาบได้พี่
ก็ลาบเลยว่าฟักกระดูกกันมัน
ยังพอยังถามอยู่เลยว่ามาจะคนบอย
ครับ ครับ
มาหลายอยู่พอทีมงานของมาหลายอยู่
ครับ
เป็นร้อยพละแต่มาซอยพอบาง พอก็เลยว่าขันมาหลายเนื้อซุปซื้อมา25 บาทสิเห็นหมดเลย บ่จงไว้
เบ้าหยอกพ่อซื้อดอก
พอหยอกพอ
แต่บ่แม่นเขาแม่นน้ำระเบียบว่าศิลป์เฮากับบ่ใหญ่แม่นบ่
แมนครับ
แน่แต่ว่าอยากเว้าอีกเรื่องนึงอยู่เด้ เว้าได้บ่พ่อ
เอาเว้ารถลูก
มันสิเดือกผมบ่เว้าดอกผมไปโพสเฟซเอาก็ได้
เอารถพี่น้องมาถามฟัง
เดี๋ยวผมไปโพสเอาก็ได้พ่อเดี๋ยวผมบ่เว้าดอกมันสิเดือกโพด
บ่เดือดดอกบ่ได้เล่นเร็วอยู่เพื่อเวลาไว้ให้ลูกๆอยู่
บ่ อันผมอัศจรรย์มือนึงมือเดียวเท่านั้นตั้งแต่มาอยู่ระเบียบ6 ปี 5 ปี
เลี้ยงไดไอ
แกงเส้นใส่ปลาดุกอุย คันตะเวนนี่ฮ้อนๆมันก็กินได้อยู่แต่ว่าตีหนึ่งตีสองนี่มันปูมแหมพี่น้องมันอืดขึ้นมาแหมเส้นตกโปเปโปเปออกทางหมอแหมมันเคยเห็นบ่
คอยก็ไปท่านมือนั่นคือกัน คอยย่างไปหอดหมอคอยก็ว่าย่างหน่อยกูต้องได้กินเส้น ไปหอดหมอปุ๊บตาประดุกร้อยอองลองอองลอง
เอา สองไอ้นั่นเขาก็หัดเว้าเว้าพระท่านได้เก่ง
นั่น
เอาไอ้นี่เว้าไหนที่เท่า
เว้าไม่ไอ้
โซกันสู้กัน
แชร์ประสบการณ์แชร์ประสบการณ์
ทางพี่บ่มีแนวนี่ดิมีแต่แนวดีๆนี่ทางพี่ย่องเอาซะก่อน <laughs> ไอ้ เจ้าคิดดีแล้วที่สิเฮ็ดนะ เจ้าคิดดีไปสิเฮ็ดวง บ่ทันได้ว่าเด้ล่ะ
เอาบ่ได้วางได้เห็นประกาศหมอลำเสียงสะกิดใจเด้
เอาติ
โปสเตอร์เวทีก็บอกกูแซ่อยู่แหม
เพราะว่าไอ้นกเนี่ยสอนพ่อเอกคือการฮอนดากนี่
ครับ
การฮอนดากพอมีตัวแทนผู้หนึ่งใส่ได้ หมอแค้นใช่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  มาดูใช่ เนี่ยสอนคือที่สุดไอ้นี่
หมอแค้นก็เฮ็ดวงบ่พ่อ
อะแต่งตัวอยู่ติ เอาแต่งตัวอยู่เดี๋ยวจังมาช่วยพี่น้องได้เบิ่ง
ตายคิดผิดแล้วตาย <laughs> เอาจังไรก็ตามสร้างพี่น้องครับ
พ่อ
ป่า
เราบอกน้ำมูเนี่ย
บอกเนี่ยมึงจะให้เด้อ บอกธรรมดาเนี่ยเราบ่ต้องให้
ผมยืนอยู่นี่พี่น้องสิหลงกันบ่ครับ เพราะว่าตั้งแต่กี้อยู่ระเบียบวาทะศิลป์ได้มาไล่ผิดตลอดเลย อุ้ยลูกแม่ติดตามลูกตลอดเลยเอาไปลูกบ่อยซิลิไซมาสัก ฉะนั้นแล้วมื้อนี้แบกจะได้มาไล่บ่าย
ได้50 บาทเนี่ยเอาไปซะ
50 บาทนี่
50 บาทเนี่ย
เสียที
มันเหมือนสมัยเฮาแล้ว เหมือนสมัยแล้ว เห็นบ่เต้าหยองเนี่ยอันนั้นมันเป็นสมัยของเพิ่น เฮาก็ยืนเตเซอยู่นี่
เอากันคือกันพี่น้องเป็นพยาน ยืมเงินจาก10 ล้านเฮ็ดวงต่อเนี่ย
เว้าไปให้พี่น้องคิดฮอดอดีตว่าเจ้าของเป็นนุ่มหนาขึ้นกันจังสันจังสี่
เออ
แล้วเบิ่งตอนนี้มันโศกเบิดทุกคนเหรอนี่เลย
พี่น้อง เพราะว่าทุกคนก็เป็นวงของเจ้าของแล้วครับผู้ที่กำลังจะปิ่นต่อไปนี่ก็คือ หมอลำสกิจใจคือท็อปธนชัยเป็นวงแน่นอนครับแต่ว่าวงขนาดไหนวงประมาณใดมีสมาชิกซ้ำใดเอาเชิญชวนพี่น้องให้การติดตามลูก
ครับก็ขอกราบขอบพระคุณอีพ่อนะครับทั้งสองพ่อเนาะที่ว่าเป็นผู้สร้างท็อปธนชัยนะครับขอบคุณพี่น้องนะครับเมื่อนี้พอให้โอกาสนะครับมีโอกาสได้กลับมานะครับบ้านหลังใหญ่ระเบียบวาทศิลป์บ้านที่ให้ทุกสิ่งทุกอย่างกับท็อปธนชัยและก็ศิลปินหลายๆคนไอพีที่ออกเงินออกซ่านไปแล้วนะครับกับ พี่น้องเฮาคือสิหุ่นจักกันดีนะครับไอพีหรือว่ารุ่นพี่ทุกๆวงทุกๆท่านทุกๆคนบัดนี้ฝากลูกคนสุดทองน้องคนสุดท้ายไว้ในใจของพี่น้องเด้อพี่น้องครับบ่ท่านได้เป็นวงหมอลำใหญ่ซ้ำไอซ้ำพีซ้ำพอเพิ่นดอกนะครับคอนเสิร์ตหมอลำเสียงสะกิดใจลำสิ่งลำเรียงคอนเสิร์ตครบจบที่6 ชั่วโมงพี่น้องครับเวที10 ห้อง แต่ว่าค่าจ้างอันนี้คือสำหรับพี่น้องเฮาผู้ที่ อยากได้มหรสพไปเสพไปงั้นแต่ว่างบบ่ทันหลายมีลำเลียงปกติครับผมทีมงานรวมกันแล้วก็ไม่เกิน100ชีวิตนะครับผมฝาก
ได้พระเอกหน่อยไปละ
ฮะ
ได้พระเอกหน่อยไป
โอ้ยจะสิพยายามเป็นพระเอกน้อยอีกอยู่เนาะ
เอาพ่อได้บ้าน
ไพ่สิไปเป็นพระเอกหน่อย
ผมนี่แหละ
ท็อป
ครับ
ก็ต้องไปมีมากไม่ดอกละแม่นจ้าง150,000 180,000 200,000 300,000แม่นหอบมือหนึ่งบ่ล่ำจ้างวัน500,000ก็คือเก่า
เป็นยัง
ต่อคือเก่า เจ้าภาพกับต่อคือเก่าเดี๋ยวว่าบ่ได้ค่าน้ำมันพลังงาน
เอาจังไหนก็ฝากพี่น้องเนี่ยก็แล้วกันครับพี่น้องครับเสียงสะกิดใจตอบธนาชัยเด้อนะครับเสียงสะกิดใจก็ได้จากพ่อคู่นะครับเพิ่นมอบให้นะครับจังได้พี่น้องเฮาจังได้ฮู้จักและก็ฝากพี่ฝากน้องนะครับติดตามสนับสนุนนะครับเบิ่งแย่งท็อปธนาชัยและก็เสียงสะกิดใจนะครับไว้ในใจของพี่น้องแน่นะครับบ่ทันกล้าเว้าหลายเพราะว่า
ครับ
แขวบ่ทันคมมันนะ
ว่าแต่เราหลายทีนะ
ครับ
เอาสวัสดีครับลูกไส้ครับผู้บ่ใหญ่บ่สูงน้ำเขาจักเทื่อนี่ ฝากผลงานต่อเพราะว่าพี่น้องก็เห็นผลงานมาแล้วการันตีได้ว่าประทับใจนะครับ ปีนี้สิมีหยังมาให้พี่น้อง ฟังพี่น้องเบิ่งฝากพี่ฝากน้องเปิดวงมาไหนบอกกันไปเลยลูก
ครับฝากทีมงานสั้นเราบันเทิงศิลป์ในเด้อพี่น้องเด้อนะครับถือว่าเป็นน้องหมู่ นะครับฝาก บ่อันหมายถึงว่าอายุข่อยน้องก็มู ฝากพี่น้องในเด้อนะครับหมอลำสั้นเราบันเทิงศิลป์หมอลำวัฒนธรรมล่ำเป็นเรื่องเป็นเล่าไห้เป็นไห้เตยเป็นเตยนะครับฝากพี่น้องไปนำเปิดวงวันที่ 4 ตุลาคมอยู่สำนักงานครับบ้านโอนอำเภอจตุรพักษ์พิมานจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับราคาบ่แพง 200,000 อ่อนๆ <laughs> ครับฝากไว้น้ำครับพี่น้องครับ
สัวๆเอาแม่นฝากต่อลูก
ครับแม่นจักรพันธ์ครับกะอยู่กับระเบียบวาทะศิลป์น้ำอีพอได้วิชาน้ำพอพระเอกพอเปียนะครับพอคู่ไปเฮ็ดวงเป็นของจากของพี่น้องก็เห็นข่าวเนาะปีแรกลมลุกคุกข้านนะครับตอนนี้ก็ยังลมลุกคุกข้านอยู่ครับพี่น้องจะได้กะฝากในเด้อครับหมอลำสังวาสทำนองขอนแก่นสังวาสระเบียบวาทะศิลป์นะครับพี่น้องมีลูกมีหลานอยากเอาไปฝากกับแม่นจักรพันธ์ก็ยินดีต้อนรับเด้อนะครับโดยเฉพาะปีซีมานี่แดนเซอร์นะครับรับจำนวนหลายเด้อนะครับแดนเซอร์น้องๆที่มีใจรักอย่าลืมไปให้ ไปสมัครสำนักงานอยู่ที่บ้านโศกคอนสวรรค์ชัยภูมิครับพี่น้องเปิดวงวันที่ 11 ตุลาเสาร์ที่ 11 ตุลานะครับฝากแฟนครับพี่ๆน้องๆทุกคนไปให้กำลังใจหลายๆและฝากคณะเจ้าภาพทุกคนเป็นให้แม่นได้เป็นตัวเลือกอีกจากวงในเด้อครับพี่น้องราคา 200,000 อ่อนๆคือกันกับน้องบูดครับ
สัว เอาผู้มากประสบการณ์บัด
นั่น
<laughs>
10 ปีหมอลำใจเกินร้อยครับหรือว่า1ทศวรรษหมอลำใจเกินร้อยเปิดฤดูกาลใหม่วันที่ 27 กันยายนอันนี้คือตกลงคือขอพอแล้วตอนแรกคือระเบียบวาทะศิลป์สิเปิดฤดูกาล 27 เช่นเดียวกันก็เลยขอแบบขอบอยเดอร์ปิดวงเลยยับเป็นพอแล้ววันที่ 27 กันยายนให้พี่น้องไปเบิ่งหมอลำใจเกินร้อยปีที่ 10 นะฮะส่วนของแอนอรดีก็คือเก่ามีวงเป็นของตัวเองครับในนามอรดีแบนด์เป็นรูปแบบคอนเสิร์ตก็รับงานทั่วราชอาณาจักรนะฮะเป็นในรูปแบบคอนเสิร์ตเนาะนะครับพี่น้องก็สามารถติดตามได้ทางเพจคณะหมอลำใจเกินร้อยหรือว่าแอนอรดีแฟนเพจครับ
เอาลูกไพ่ลูกขอบคุณยอดวิวลูก <laughs>
ขอบคุณค่ะ ก็ฝากติดตาม เป็นกะบ่มีมือปิดเด้เปิดตลอดเลยค่ะ ช่วงนี้ก็ยังสามารถที่จะติดต่อผู้จัดการได้เหมือนเดิมนะคะกับพี่น้องมีการมีงาน อันใดก็ได้ถือเลขก็ได้ง่วงออกลูกก็ได้เด้อค่ะ พี่น้องไปคือเก่าค่ะแอนอรดีกับอรดีแบนด์ค่ะ แล้วก็ฝากทุกๆวงของพี่ๆด้วยนะคะ
ขอบคุณยอดวิวนะลูกขอบคุณยอดวิวเนี่ยเพียงบังเอิญ
อ๋อเพลงบังเอิญมันได้33 ล้านวิวสิเขา34 ล้านวิว
ครับ
ขอบคุณพี่น้องที่ซอยสนับสนุน แล้วก็ยังเดี๋ยวสิมีเพลงใหม่
อ๋อ
ออกมาอีกอยู่ค่ะ ฝากพี่น้องติดตามเป็นกำลังแรงใจน้ำค่ะ
แต่สู้ๆเอาอีลา ฝากพี่ฝากน้องลูกต่อไปสิไปเรียนคือสิเศร้าล่ำคือหนีจากพ่อใหญ่นก
ไว้หนีจังไหนเนาะ
บ่หนีดอกจ้า
เสียกผูกใช้ข้อไว้แล้ว
ค่ะอีหล่าก็ขอขอบคุณ ความฮักความแพงจากพี่น้องสุขุสุคนนะคะ ขอบคุณกำลังแรงใจที่ให้หมอลำเสียงวิหคด้วยค่ะ
เปิดวงเมื่อไหร่ลูกบอกคุณลุงบ่อยด้วย
จักจ้ะ
อ๋อ สุวรรณกันอีพ่อกับลูกเนี่ย
พ่อ
ครับ
แล้วพ่อหูบ่
บลู
ต้องไปถามยาที่วัด
เฮ้ยอีฮาลูนาแลก็บ่โพดเพชรบอกมัว มันเลยบ่รู้ครับ มาอยู่อาบน้ำหัวตะแล้วมาหันบอสมาอยู่ครับผมเพราะว่าบอสนาแลเขานัดกันมามือนี้
เออ
นะครับหลายวงอยู่ครับ
เอานกฝากลูก
ครับฝากมาล่ำเสียงที่หงนกพงศกรลูกพ่อเอลูกพ่อเปียลูกระเบียบวาทศิลป์ไม่ได้ออมแจกพี่น้องเนี่ยด้วยครับน้องบูธข้าเจ้า หัวเป็นหัวไห่เป็นไห่ล่ำเป็นล่ำนะครับคณะผมไห่เป็นหัวหัวเป็นไห่
โอ้ยน้องออกตัวกลับดีแท้
แล้วแต่สิเล่นไปแต่ละมือ บ่อยากเล่นก็บ่เล่นอยากเล่น เจ้าภาพให้เศร้ากับบ่เศร้าฮะละ เถียงกันกับเจ้าหน้าที่ตำรวจจะว่าปวดหัว เพราะว่ามันเล่นบ่จบเพียงเขากับว่าอยากเศร้า
จ้างเท่าไหร่เนี่ยเสียงวิหกเลยเนี่ยว่าสิเรียน
จ้างบ่จ้างก็ไป
เอา
ถ้าละงานใจเครื่องเดียวก็ไปมันบ่มีงาน
เอาไป
แต่ว่าตอนนี้กราบขอบพระคุณ200คิวงานนะครับขอบพระคุณพี่น้องที่เมตตา บอกกับว่ารับหลายไป200
เพราะว่า
โซ เปียเหมือนหลวงผู้ไปล่ำ
อันบอสโน
ครับผม
ฝากบอกว่าหนาระเบียบไม่ได้จะมักยองหลายเอาคือหมุกเอาแน่200กับพอดีแล้วละ
ฮะ
200กับพอดีแล้วอย่าเอาเกินนี้ทอ
พี่เอาเมื่อวานนี้ประกาศว่าจะงานแล้วก่อน
240กว่าพอปีนี้
บอกเมื่อวานนี้ประชุมแล้วโอ้เมื่อวานบ่ได้เข้าประชุมน้ำเนาะ
บ่ได้มาครับบอกว่านี่เพราะว่าปีหน้าสิบ่ได้มาน้ำมูครับ
เมื่อวานนี้แม่ติ๋มนับเบิ่งแล้วเช็คแล้วเมื่อวานได้204งานบ่
จะมันรับขักรับเนี่ยเราพอก็ได้
บอกแล้วปีเฮือนรับแค่200พ่อ
ครับ
เอา
ไอ้สุด
โอ้ยอย่าเฝ้า นาละ นาลาเด้ ผู้ใดอยากสำบายเป็นคนใจแฟนเด้อรับรองมีเวลาใส่เงินดีดี
เดี๋ยว ไอ้แม่
ปีนี้เท่าไหร่หัวหน้าแม่น
อุ้ยซีผู้แล้ว
เกือบ400แล้วนี่ที
อุ้ย40กว่านี่ละ
ของโบ200เท่าไรแล้วปีหน้า
เฮ้ยบ่ท่านได้ฮอดพุ่นดอกพอ
เอาคือโพสแล้วก็ยังเต็มทุกเดือนอยู่สั่น
ร้อยกว่าโอ้ร้อย
ร้อยกว่า
บวชจะไปหาเฮ็ดเด้อหล่ะมันบ่มีเวลาไปสีดโบท็อกซ์นะกูสิบอก ไปสีดมายิ้มบ่ออกไทยระเบียบวาทะศิลป์งานหลายครั้งโพดแต่ว่ามื้อนี้นะครับผู้ผมดีใจได้มาหาพ่อแต่ว่าสุดท้ายแล้วนะครับนกอยากบอกกับพ่ออยู่ครับแต่ละคนมากมื้อนี้ มิตรผู้สวยรวยใส่ไล่เจ้าของวงระเบียบเป็นหยังจะบ่แต่งหน้าครับ
ผู้ใด ผู้ใดเจ้าของวง
พ่อนี่ครับ
บ่แม่นเด้ล่ะ
ผู้ใด
แม่กปลดพ่อก็พอเปลี่ยนแล้ว
บอกแล้ว
ครับ
เพิ่นขึ้นอำนาจให้อ้ายแล้ว ผู้บริหารได้นี่
โอ้ยนอสิเก่งเบิด
ผู้ใดของหัวหน้าปีหน้า
หัวหน้าพี่นาพ่อรอติดตามโลดออกมาพี่น้องเฮบ่คือสองพญานีออกมากันแล้ว
โอ้ สมพอเวลาพ่อออกเพลงย่ำใด
ครับ
เขาเจ้าไปขอห้องน้ำย่ำนั่นแหละ พ่อจนตกใจห้องเขาเจ้าคือเฝ้าเมื่อแท้
พอต้องเครียดหรอกครับ
เป็นหยัง
ไปอยู่ขวัญใจแฟนก็ได้
แม่พอดีไปส่งพ่อไปอยู่เสียงเจียวอีกแล้วเอาพ่อเย็บเปียไปอยู่ขวัญใจแฟนก็ได้
บ่เปรียบไปยกขวัญใจแฟนเด้อ มือหนึ่งจังมาบอลโนข่อยลืมบอกสู่ฟัง
ครับ
มีพี่น้องสิละนำมาเบิง
เป็นจังได
เป็น FC ได้เพิ่นมาติดตามตั้งแต่สมัยหัวหน้าบอยหัวหน้าเมนแล้วก็หัวหน้านกอยู่น้ำเพลิน
ครับ
ตะกี้พ่อเอกก็ล่ำเป็นโกงภาคไทยเลียงเพิ่นก็เลยถามว่าลาปีนี้พ่อเอกล่ำน้ำหมูบอว่าสั่นว่าก็เลยบอกว่าล่ำอยู่ตัวแม่คันพ่อเอกบ่ล่ำมือแรงบ่จ่ายค่าจ้างระเบียบพะนะ
เอา
ไอ้ก็โอ้ยมาอยู่แม่มาอยู่ไม่แย่หนึ่งเปิดห้องน้ำออกมาน้ำกันโอ้ยเนาะเถ่าพนันสู้อยากเบิ้งแล้วอยู่ตีพนะ โอ้ ลบกับว่าท่านเดี๋ยวนี้
พ่อเพิ่นโฮกำลังใจหรือเพิ่นโฮนี่เฮ้นะ
พระเจ้าถือใจความสุขของเพิ่นความสุขของเพิ่นเนี่ยก็คือความสำเร็จของเฮานี่แหละ
ครับ
เอาบัดนี้บอย สรุปตัวลูก
เมื่อแนวสิเว้าเลยเนี่ยพ่อ
บอกเอาบอกความในใจของพี่ของลูกของเต้าสุขุสุข
ฝากผลงานนะฮะโดยเฉพาะในเครือข่ายหรือว่าในเฮือนระเบียบวาทะศิลป์สายเลือดของระเบียบ
โปรเจกต์
นะครับ
ว่าไป
อยากให้พี่น้องได้ตุ่มได้โฮมกันแฟนคลับ ก็เสมือนว่าเป็นครอบครัวเดียวกัน พวกผมนะฮะในฐานะลูกศิษย์ลูกหาหักแท่งแล้วก็ค่อยเป็นกำลังใจ support กัน ผู้ใดที่ไปบ่ท่านใดพี่น้องก็ต้องเบิงต้องแย่งเอาให้ไปนำกันนะฮะหรือในโอกาสต่อๆไปอาจจะมีโปรเจกต์พิเศษ อยากจัดงาน festival จักเทือหนึ่งนะครับเพื่อศักดิ์ศรีของสายเลือดระเบียบวาทะศิลป์ท่านพี่น้องสนับสนุนพี่น้องเห็นดีน้ำขอเสียงดังๆแน่ ปกติแล้วเขาสิเห็นแต่งานของศิลปินระดับประเทศ ที่เพิ่นจัดงาน festival งานใหญ่นะฮะแต่ว่าระเบียบวาทะศิลป์มื้อนี้ผมก็คิดว่ากับบ่จักว่าสิประสบความสำเร็จมากหน่อยสำใดแต่ก็อยากเฮ็ดจักเทื่อหนึ่งเชื่อว่าพอระเบียบผู้เพิ่นอยู่เทิงสวรรค์ก็คงสิภาคภูมิใจกับพวกเฮาหากมื้อนั้นเกิดขึ้นอีหลีนะครับพี่น้องก็จังค่อยติดตามครับผม
บ่เป็นว่าสิมาร้องทีละเพลงสองเพลงสิเด้พี่น้อง คือทุกวงเป็นวงเดียวกันเล่นน้ำกันล่ำน้ำกัน
เวทีเดียวกัน
เวทีเดียวกันล่ำแดนเซอร์นี่มีจักคนจักคณะเอามาโฮมมาตุ้มกันเต้นอ้อมพี่น้องอยู่นี่ล่ะก็เวทีเป็นแบบว่าให้อลังการไปเลย
เอาเวทีเก็บวงมาต่อใส่กันบ่พ่อ
แมนแดนอ้อมพี่น้องอยู่นี่แหละ เอารอครับโปรเจกต์
รอติดตาม
คงสีอีกบ่โดนนะครับจังในวันนี้พ่อก็ขอขอบคุณลูกขอบคุณเต้าสู่ขู่สู่คนนะครับ ที่สละเวลามาให้ความสุขกับพ่อความสุขทางกายความสุขทางใจพอสิ่งที่พ่อปรารถนาคืออยากโฮมลูกโฮมเต้าเมื่อนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องงามยามดีที่พ่อสามารถเอิ้นลูกเอิ้นเต้ามาโฮมมาตุ่มกันได้ปีหน้าปีฮื้อกะหวังว่าคงสิมีโอกาสนี้นะครับคงสิยิ่งใหญ่กว่านี้อีกเพราะว่านี่ก็สิเติบโตไปข้างหน้าหมอลำเสียงเจียวก็เติบโตไปข้างหน้าแต่ว่าตอนนี้ก็ยังมีอีกว่าจะเป็น สาเกตนครศิลป์ที่บ่ได้ขึ้นมาว่าจะ808,000บันเทิงศิลป์
ครับ
แล้วก็ หมอลำเสียงสะอ่อนมังกรนัทพลอีกคนอีกคณะหนึ่งอันนี้ก็คือทายาทของระเบียบวาทะศิลป์ทุนแตกนอแตกก่อไปนะครับหากว่ามีโอกาสกับคงสีโฮมลูกโฮมเต้าให้มันยิ่งใหญ่กว่านี้ครับกะข้อกะบ่มีอย่างก็ขออวยพรให้ลูกให้เต้าสู่ขู่สู่คนที่ตั้งอกตั้งใจมาให้ความสุขกับพี่กับน้องในมื้อนี้และมาให้ความสุขทางกายทางใจของพ่อและผู้บริหารทุกคนจงประสบแต่ความโชคดีมีชัยเฮ็ดหยังออกไปประกอบธุรกิจการงานสิ่งใดก็ขอให้พี่ให้น้องฮักให้พี่น้องเมตตาให้พี่น้องส่งเสริม ว่าจะเป็นเฮ็ดกุ้มปิดบ้านไหนก็ตามสร้างบ้านนกบ้านแอนบ้านบอยบ้านแม่น บ้านบูดบ้านธนาชัยถึงเสร็จกลุ่มปิดพี่น้องก็อย่าลืมเข้าไปกำลังใจซื้อบัตรซื้อออนไลน์เบิ่งบ่เบิ่งก็สร้างแต่ว่าให้กำลังใจลูกเต้าได้มีลมหายใจต่อไปเพื่อที่สืบสานวัฒนธรรมก็ขอให้ลูกๆมีความสุขสู่ผู้สุคนร่ำรวยร่ำรวยสู่ผู้สุคนนะลูกเด้อ
เสียงปรบมือกับศิลปินทุกท่านบนเวทีพี่น้องครับ เอาไว้พอกันในโอกาสต่อไปกันแล้วกันนะครับขอบคุณทุกความรักแรงใจทุกท่านนะครับวันนี้เนาะนะครับได้มาตุ่มมาโฮมนะครับพอช่วงนี้
ครับ